คำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐาน
3000 Oxford Words. The Oxford 3000 from the Oxford Advanced American Dictionary.
ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ
Throat, throat.
ลำคอ
Through, through.
ผ่าน ผ่านพ้น ทะลุ
Throughout, throughout.
โดยตลอด
Throw, throw.
ปา โยน
Thumb, thumb.
นิ้วหัวแม่มือ
Thursday, Thursday.
วันพฤหัสบดี
Thus, thus.
เช่นนี้ ดังนี้ ด้วยเหตุนี้
Ticket, ticket.
ตั๋ว
Tidy, tidy.
เรียบร้อย
Tie, tie.
ผูก
Tight, tight.
แน่น
Tightly, tightly.
อย่างแน่น อย่างแออัด
Time, time.
เวลา ครั้ง
Timetable, timetable.
ตารางเวลา
Tin, tin.
ดีบุก
Tiny, tiny.
เล็กมาก จิ๋ว น้อยมาก จ้อย
Tip, tip.
เงินตอบแทนเล็กน้อย คำแนะนำ ปลาย
Tire, tire.
ยาง รถ เหนื่อย
Tired, tired.
เหนื่อย เมื่อย
Tiring, tiring.
น่าเบื่อหน่าย น่ารำคาญ
Title, title.
ชื่อเรื่อง
To, to.
ถึง ไปยัง จนถึง แด่
Today, today.
วันนี้
Toe, toe.
นิ้วเท้า
Together, together.
ด้วยกัน
Toilet, toilet.
ห้องน้ำ
Tomato, tomato.
มะเขือเทศ
Tomorrow, tomorrow.
วันพรุ่งนี้
Tone, tone.
เสียงสูงต่ำ คุณภาพของเสียง
Tongue, tongue.
ลิ้น
Ton, ton.
1,000 กิโลกรัม
Two, two.
ด้วย เช่นกัน มากเกินไป
Tool, tool.
เครื่องมือ อุปกรณ์
Tooth, tooth.
ฟัน
Top, top.
บนสุด
Topic, topic.
หัวข้อเรื่อง
Total, total.
ทั้งหมด
Totally, totally.
ทั้งหมดโดยสิ้นเชิง
Touch, touch.
สัมผัส
Tough. Tough.
เหนียว ทนทาน ไม่เปราะ บึกบึน
Tour. Tour.
ท่องเที่ยว
Tourist. Tourist.
นักท่องเที่ยว
Towards. Towards.
ไปทาง
Tower. Tower.
หอคอย
Town. Town.
เมือง
Toy. Toy.
ของเล่น
Trace. Trace.
รอย ร่องรอย
Track. Track.
ติดตาม
Trade. Trade.
การค้า
ท่องทุกวัน เก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคำศัพท์และบทเรียนต่างๆด้วยนะคะ